อ่ะมื้อเด้อ โอ้ยแซ่บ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 จุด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 หวานไหม กินได้กินได้กินได้ สุดยอด อ่ะกินน้ำมากินนะ หมดอ่ะ อ้าว เก่งไรตัวมือนะตัวมือนะ very good บ่เบิ้ง very good เบิ้ง โอเค
มันเป็นเชนะ
ไม่ใช่ ขี้ดื้อแท้ว่าลูกนะ ลูกขี้ดื้อแท้ บ่ดื้ออะ บ่ดื้อ ลูกก็ว่าโอ้ พอเป็นบ่ดื้อลูกว่าเบิ่ง
พอเป็นบัดดี้
บ่ดื้อ บ่ดื้อแล้วฟังความเด้อ
เออ
โดย
โดย
โอ้พอบอกจะกี่เทื่อว่าต้องว่าโดยโดยโดยลูกเป็นผู้น้อยพอเป็นผู้ใหญ่แล้ว
วุนดี วุน ติ
ติดติดลองเบิ่งติดติดเบิ่ง
นะ
โอ้ยบ่ดัง เน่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 ตัวเบนนั่นละขับรถเอาไหม <laughs> สบายดีได้ไหม <coughs> นี่คันลูกจะขับลูกสบายดีก่อน
สบาย
สองสองสองมือสองมือนบนบ
สบายดี
เอาไหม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  สบายดี
สบายดี
อ่าร้านหน่อยคอขับรถได้เนอะ
แม่ไหนขอขับรถแน่เนอะ
โอเคครับเลย <laughs> กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> อ่า <coughs> ฟังเพลง
ฟังเพลง
พออัดวิดีโอกันโอ <laughs> ลูกครับถามเรา ก็สบายดีหมดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมาพบพอกับครูคิวแล้วก็ลูกชายจอมป่วนอีกแล้วเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้องเนาะห่างหายไปโดนทีบ่ได้เฮ็ดคลิปกับลูกชายซึ่งมื้อนี้ครูคิวลูกชายก็แม่น้องเบนกับอ่า น้าบ่าวเนาะก็คือ
มันก็จะ
น้าไหมอืม น้าไหมน้องแม่เบนอ่าเป็นผู้ขับรถมาส่ง ก็ เข้าเมืองในมื้อนี้พี่น้องเนาะคือพาน้องเบนมาหาหมอพี่น้องเนาะ คือ น้องเบนบ่ค่อยสบาย เนาะแล้วก็ แม่น้องเบนนำ น้องเบนบ่สบาย มื้อคืนนี้คือ หัวร้อนคิงร้อนเบิดคืน
ติ๊
ในเดี๋ยวนี้น่าจะอารมณ์ดีแล้วเด้อ หัวร้อนคิงร้อนเบิดคืนเลยแล้วก็ มื้อนี้ก็เลยพามานะก็แม่เพิ่นบ่ได้นอนปะโทปะโท <laughs> ออกก็ได้เพลงนะ เพลงออกก็ได้เนาะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ เป็นเปิดกระแช
ว้าวพอพอออนเพลงเด้อ
ฮะ อันเพลง
เปิดเปิดแห้งมันเข้าโทรศัพท์พอเนาะบ่นึงติดลิขสิทธิ์โอ้ เอ้อบ่บ่ฟังเพลงซั่นนะ <laughs> ก็เมื่อคืนนี้น้องเบนหัวร้อนนะพี่น้องเนาะหมดคืนเลยบ่ได้นอน ให้แบบเอาเอานอนก็บ่นอนอะนะคือ แม่น้องเบนก็บ่ได้นอนเนาะครูคิวก็บ่ได้นอนคือกันนั่นแหละเวลาแม่น้องเบนจะแบบบ่ได้นอนแล้วก็ได้ได้เจียน้องเบนตลอดเบิดคืนเลยเนาะก็น่าจะแบบอึดหลับอึดนอนได้แม่น้องเบนก็แบบเจ็บหัวไปนำมื้อนี้มามาโรงหมอก็แม่น้องเบนก็ไปกวดเนาะจะไปกวดน้องเบนก็ไปกวดเนาะก็ เพิ่นน่าจะอารมณ์ดีอะเพราะว่า มาในเมืองนี่คันมานี่ต้องได้ของหลิ้นเด้
แม่วิ่งก็อารมณ์ดีแล้ว
เนาะน่าจะคิดว่า เบนมื้อนี้บ่เอาของหลิ้นเนาะ
เอา
เอาซังวะ
เอาจะจบ
โอ้รถจก <laughs> ตั้งแต่มาพุ่นว่าเอารถจกบ่มีการลืมเลยเดะตั้งแต่มื้อวานนี้พุ่นเดะ อ่าก็ สิไปหาหมอพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้แม่เบนกับน้องชายอยากไปธุระหน่อยหนึ่ง มื้อเด้อ โอ้ยแซ่บๆๆๆจุดๆๆๆหวานแม่น กินได้กินได้กินได้ สุดยอด อ่ะกินน้ำมากินนะ หมดอ่ะ อ้าว เก่งหลายตบมือแหน่ตบมือแหน่ Very good ว่าเบิ่ง Very good เบิ่ง โอเค
บุญ บุญ
บุญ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  กินยัง กินยัง อันนี้พอกินนะ
อืมอืมของ
เฮาแบ่งกันกินเนาะ พอเม็ดหนึ่งเบนเม็ดหนึ่ง เนาะ
ให้แม่กิน
ให้แม่กินได้
ให้แม่กิน
เอาไหมกินได้
อีก นัดตังยิน
ตั้งดิน
นัด นัดตังที่เจอ
เราตั้งขี้เยอะ หูหมดเนาะ เนาะบ่ต้องขี้ไห้เด้อ คันหูหมดน่ะ อีแม่ดู อีแม่ไปไส แม่ลูกไปไส
พูด
อยู่เฮ็ดหยัง หือ
มันจังบ่ออกหนอก
<laughs> บ่ออกนอก
อันแม่ แม่ให้
แม่ให้
ไออันนี้
อันใด
มันพอเจ็บตาอันอันนี้แม่ แม่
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 แม่เอายาใส่ตา
แม่เอายาใช้ตา
<laughs> น้องเบนหลังจากกวดแล้วก็มานั่งถามแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายว่าซั่นก็ น่าจะเนื่องมาจากบ่ได้นอนเบิดคืนนี่แหละนี่ เจียน้องเบนเบิดคืนเนี่ยน้องเบนบ่สบายเบิดคืนเจ็บหัวเป็นไข้เบิดคืนนี่เนาะ เมื่อคืนนี้เอายาให้กินก็บ่กินคนเนาะอืมมื้อนี้พามาหาหมอซะหมอขู่ว่าคันคันเบนบ่กินยานี่หมอสิซักยานี่เบนกินเลย <laughs> สมน้ำหน้า
รถไทยนะ
สมน้ำหน้า
รถเมล์
รถไถนา
รถเมล์
รถเมล์อยู่ไส
เมล์สีขาว
เอ้ยสีขาวอยู่ไส เมล์สีขาวอยู่ไส อ้าวอีแม่คือนานมาแท้วะ อีแม่คือนานมาแท้วะ
อืมอีแม่เป็นนอน
หือ เอาเอายาเสียอีก
อืม
มาอะ
รถทางฟู
ฮะ
รถทางฟู
รถรถใหญ่
รถใหญ่
นี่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 รถใหญ่รถตักดินบล็อก
ไทยรถใหญ่
อ้าวกินน้ำไปกินดิ บ่บ่กินดินี่
พอไทยรถใหญ่พอ
เดี๋ยวท้ายท้ายลูกก็ได้นี่ อู้รถใหญ่ เออมื้อนึงพอเห็นแล้วพอท้ายไปให้ลูกเบิ่งอยู่เฮือนนะ นะ มื้อหน้ายาเสียบ่กินละ เอามือเอามือมาแบมือพ่อให้ อ่ะ
มากินคนนึง
บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวแถมเอาแถมเอาแถม เอาแถมสองอัน
พ่อก็จะกิน
อ๋อเบนเบนได้สองอันแม่น มาแบ่งแบ่งพออันหนึ่งมา ให้พอกินอันหนึ่ง เออกินคนละอันเนาะฮักกันเนาะ เอาใส่ปากพอได้เอาจับจับใส่ปากพอได้ อืม <laughs> อืมฟังความเถอะอันนี้เอาไว้ให้แม่กินเนาะ โดยมา โดยว่าเบิ่ง อืมเขาบอกว่าโดยลูกบ่ฮู้ อืม
เป็นเออ
ลูกผู้น้อยลูกก็ว่าโดยโอ้ลูกว่านำผู้ใหญ่ อ๋อ
เป็นอือ
ว่าอือบ่ได้ว่าอือนี่
ก็อีไร
คันลูกว่าอือมื้อหน้าพ่อบ่เอาขนมให้กิน คันลูกว่าอือมื้อหน้าพ่อให้หมอซักยาลูกเดะ ลูกว่าโดยไหม
โดย
โดยพ่อสิ
โดยอีพอ
พ่อเบนชื่อซัง
เป็นชื่อวอคิว
แม่เบนเด้อ
ไม่เป็นชื่อไว้
เบนชื่อหยังเบนน่ะ
เป็นชื่อเป็นเช่น
โอเค
โอเค
Good job.
Good job.
Good boy.
Good boy.
<laughs> Very good.
Very good.
<laughs> อืม
ก็ไม่เข้าใจ
นี่ๆอีแม่อีแม่อีแม่อยู่หันน่ะอีแม่อยู่หันน่ะเห็นน่ะเห็นแม่บ่ อยู่ไหนเนาะอีแม่เห็นน่ะโน่นๆๆๆ บ่เห็นติ
แม่ พาไปตัวนี้โอ้
อ๋ออยู่ไหนหันเนาะ เห็นละ เห็นเห็นแม่ละ เห็นแม่ละ
ถ่ายแม่เบิ้ง
ถ่ายแม่มื้ออีแม่มาก็ถ่ายเอา <laughs> เบน
แม่เบนดู
แม่เบนอยู่ไหน อีแม่เบนจ่ายเงิน อีแม่เบนจ่ายเงิน
แม่เบนดูเป็นไร
อ๋อแม่เบนไหนเนาะไหนเนาะ
ใช้เงินใช้ไทย
จ่ายเงินให้ในหมอ จ่ายเงินให้ในหมอ
ใช้เงินใช้พอโก้
จ่ายเงินให้ในหมออ้อลูกเป็นไข้มาหาในหมอก็จ่ายเงินให้ในหมอ มื้อหน้า
ที่จะจบ
เออสิรถจกมื้อหน้าลูกลูกบ่อยากจ่ายเงินให้ในหมอลูกก็บ่ต้องเป็นไข้ลูกก็ฟังความอีพ่อว่าเวลาเจ็บหัวเวลาลูกตัวร้อนพ่อเอาน้ำเช็ดให้พ่อก็พ่อเอาผ้าจุ่มน้ำเช็ดลูกก็ให้พ่อเช็ด ลูกบ่ให้พ่อเช็ดลูกก็ได้มาหาหมอเสียเงินให้หมอ
อันนี้มันรถใจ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 รถจักร
อืมมีรถใหญ่รถจักรโอ้มาหาหมอ เบนบ่มีดูเบนเบนยางมาได้อะ เบนขี่รถจักรมา
รถใจ
เบนขี่รถใหญ่ อ่าเบนขี่รถใหญ่มาหาหมอ มันไผขับวะ
ไม่อีพอครับ
บ่แม่นอีพ่ออุ้มเบนดูสร้างขับกัน แม่นไผขับ
อืม
แม่นไผขับ
พอครับ
ว่าดีๆ
จะดีพอ
<laughs> ว่าดีๆเบน
ดีดีพอ
ว่าดีๆลูก
เอารถ รถหน่อย
รถน้อย รถน้อยรถใหญ่รถใหญ่รถน้อยรถน้อยรถใหญ่รถใหญ่รถน้อ
รถใจรถหน่อยรถใจรถหน่อย
ย
พ่อจะช่วยเป็นหน่อย
อย่าเสียน้อยน้อยแท้เบนอมตะกี้นี่มันก็หมดนี่อันนี้เอาไว้กินตอนสายเนาะ
อืม
พอเอาใส่ถุงเอาได้
อืม
โอเคพอเอาไว้กันเบิ่ง แซ่บนี่ยาเส เออเอาไว้แล้วบ่ได้กินแล้วตอนสายค่อยกินเบิ่งอาเบิ่งหมดแล้วติ ว้า มันช่างวะ ลูกดีแล้วบ่ หัวบ่ร้อนแล้วเด้ กินยาแล้วก็ บ่ได้กินข้าวสายแล้วกินยาอีกเนาะ ลูกบ่ต้องดื้อเด้อกินยาเด้อ
อืม
กินยาสองสามเทื่อก็ดีแล้วโอ้ ดื้อ
ดีแล้ว
เออดีแล้วเป็นดีแล้วเด้อเนาะ มันยังกินยาอีกดีแล้วเนาะเบนได้ยามาหลายๆก็เบนนะ
อันเอ่ยบ่ได้ยาอะไร
เออเอ้ยบ่ได้ยาหลายเบนได้ยาหลายก็ เบนได้หลายๆๆๆก็
ไอ้ นนเอ่ยนน
อ๋อ <laughs>
ดินเล่น
อู้ ลิ้นเรื่องเบิ่งเบิ่ง เด้อ <laughs> ไปกินน้ำติ กินน้ำบ่
กิน
กินหลายๆกินน้ำหลายๆจึงดีไข้ไว
ล้างมือได้
อ๋อกินน้ำก่อนแล้วค่อยล้างกินน้ำก่อน อึบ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  ปะโถโถ อีพ่อกินแหน่นะพ่อก็อยากนะ
อืม อืม
โดย
โดย
เออ ลูกก็จื้อโอเวลาพ่อบอกหั้น ลูกเว้านำผู้ใหญ่ลูกก็เว้าโดยว่า ลูกเป็นเด็กน้อยดู พ่อผู้ใหญ่ดูลูกก็เว้าโดย
พ่อเป็นดู
อีอีพ่อเบนก็อยู่นี่ดอกพ่อเบนน่ะ
พ่อเป็นเป็นลูก
อ้าวอีแม่เบนคือนานมาแต่ว่า อีแม่เบนคือนานมาแต่ว่า หือ
พ่อเป็นทาตีนนะ
โอ้บ่ถ่ายตีนน่ะลูกลูกเด็กน้อยถ่ายตีนลงก็บ่สุภาพโอ้ตีนลูก ตีนลูกเปื้อนบ่ถ่ายแหละ ถ่ายหน้าเอา ถ่ายหน้าถ่ายตาลูกยิ้มถ่ายมือลูกเด้อโอ้โดๆๆ
ทายตีน
เออซบคือหมูนี่นี่ <laughs> เอาเอาให้ดีโอให้ดีโอให้ดีโอ สิงสีสิงสู่สิงสีสิงสี อ้าวสิมาเต็ก ว้าว
คือไก่
อุ้ยถ่ายรูป มือลูกน่ะรับหน้าจอนี่รับกล้องนี่เออ มือรับกล้องนี่ ดีแล้ว <coughs>
ดีแล้ว
อ๋อเบิ่งเบิ่งทางหลังเอื้อยทางหลังเจ็บหัวนี่ อ๋อเอื้อยเอื้อยนี่เอื้อยนี่เจ็บหัวนี่ เอ้ยอีแม่มาแล้วนี่ๆอีแม่มา ได้ยาซังเด
ดีแล้ว
เสียเงินหลายบ่
เป็นไรบ่
รวมทั้งของลูกแล้ว
มันสนุกแล้ว
กระเป๋าเงินเด้
อะไร
นี่กระเป๋าเงินอยู่นี่เด้
แล้วกระเป๋าอยู่เด้เด้
กระเป๋าอยู่นี่เด้ เด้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 
เด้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 
ยายาเบนหมด
บน
ยา ยาเบนหมดเท่าใดวะยาเบนน่ะ ยาเบนหมดไป
บ น
มาเบนเบน
พอ
พอพอสิยาให้ลูกหมดเงินเท่าใด
บุญ
<laughs> บ่สนใจ บ่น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 
ได้บุญ
มื้อนี้ลูกสิเอาหยังแดบ่เอาหยังติมื้อนี้บ่เอาหยังเนาะ
เอาเดือดจก
อ้าวมื้อวานนี้พอซื้อการ์ตูนไปให้เราดู มื้อนี้ก็เอา
อืม
เอารถจกสีใดสีใด
ซีซีเอาเอาเดือดเอาเดือดตั้งเดือดจกแด
เอารถตังดินแดเอารถจกแด น่ะ
เอาเดือดตั้งเดือดจกแด
อืม หมดเท่าใด
ท้าย
เอา
ท้ายตีน
มีแต่ยาซีได้อันนั้นมัน
ท้ายตีน
ใจของมัน
เอาวันนี้อ้ายหมดแสนห้าน้องหมดสองแสน
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด พอดีเท่าใดวะสองแสนเจ็ดบวกแสนห้า
ไปหายักษ์
อืม ไปหายักษ์
ไปหาพี่ยักษ์
ไปหาพี่ยักษ์
หมด หมดสามแสนซาวเนาะอู้หมด
ไปฉีดรถจกกล
หมดสามแสนซาวแล้วไอ้เบนนะ
ไปไปนี่
หือ
ไปไปนี่นี่ไป
ไปกอดคอพอไหม
จก
จบไป
กอดคอพอไหม
ไป
ไป
จะพอพอ
ความจริงมื้อนี้แบบ วางแผนไปพี่น้องเนาะวางแผนไว้ว่า <laughs> วางแผนไว้ว่าสิไปหาน้องหลา น้องน้องผู้ที่ อ่าพ่อแม่น้องหั้นเสียแล้วก็มีเอื้อยสองคนที่ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ น้องหลาหั้นอยู่นำอยู่นำผู้เป็นน้านะ อ่าแทนที่ว่าสิไปหาน้องเนาะพอดี มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากซื้อรถถีบหรือว่าจักรยาน ไปให้น้องเพื่อไปโรงเรียนนี่แหละ
พี่น้องไทย
น้องหลา
น้องลาเวน
น้องหลาเบนเบนก็เอิ้นเอื้อยโอ
พอเบิ่ง
ฮะ
มันออกทั้งคืนนี้
อันนั้นเป็นเป็นโมงเนี่ยลูกเป็นเวลาโอ้นั่น
เป็นเวลาไทย
เวลาเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เก้าโมงปลายแล้วดู
พอเบิ่งนี่มันออกสองอัน
<laughs> ลูกเต๊กนี่นี่นี่ <laughs> ลูกเต๊กนี่มันก็ออก
พอเปิดอันใดพอ
เปิดอันใด
พอเปิดอันนี้
บ่เปิดบ่เปิดบ่เปิดบ่นึงเอาไม้จิดา
เปิดอันนี้
ขับเลยขับเลยลูกขับเลยพอพอจิเว้าใช้วิดีโอนี่ ลูกบ่เว้านำพอติ
อ้าว
<laughs> รอถามแม่น้องเบนกับอันอาไม้เพิ่นไปซื้อเครื่องเนาะ ความจริงเป็นหน้าไหมพี่น้องเนาะความจริงเป็นหน้าไหมเพราะว่า เป็นน้องของของน้องของแม่เด้เนาะอ่าน้องเบนต้องต้องเอิ้นน้านะแต่ว่า อยู่บ้านของแม่เบนจามินหั้นเอิ้นอาวเนาะก็เลยได้เอิ้นอาวไหมนะพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> มาแล้ว แทนที่มื้อนี้ครูคิวสิได้ซื้ออ่ารถถีบไปให้น้องหลานั่นแหละพี่น้องแต่เนื่องด้วยว่าน้องเบนบ่สบายหั้นนะเนาะครูคิวก็เลยบ่ทันได้ไป ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ไปมื้อใดเพราะว่า มื้อนี้มามาหาหมอก็ ต้องกลับไปอยู่นำน้องเบนก่อนเนาะให้ให้น้องเบนดีก่อนแล้วก็จังจะได้ออกไปพี่น้องก็ประมาณนั้นแหละนะครูคิวก็ต้องขอโทษหลายๆที่ยังบ่ทันได้ไปหาน้องลาเทื่อ
พ่อ คล้ายๆแอปเปิ้ลพ่อ
แอปเปิ้ล
อืม
อยากกินบ่ มานี่คันลูกอยากกินอ่ะพ่อบอก ลูกอยากกินมานั่งใช้นากล่องพ่อก่อน ลูกอยากกินน่ะ สบายดี
สบายดี
ร้านน้อย
กันหน่อย
อยากกิน
อยากกิน
บอกดีๆปากนะ แอปเปิ้ล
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 แล้วก็จะกินสังแถม องุ่น
องุ่น
อ่าขอไหม ขอเงินพอเด
ขอเงินพอแล้ว
ขอเงินพอคิวเด
ขอเงินพอคิวแล้ว
เบนจะเอาไปซื้อ
แม่จะเอาไปฉี่
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
องุ่น
องุ่น
เออบ่ถึงอีเมลมาก่อนเงินบ่อยู่ในพอนะ อีเมลมาอีเมลซื้อให้นะ <laughs>
พ่อ
สั่งอะ
พ่อเปิดอันใดพ่อ
เปิดอะไรลูกฟังเพลงอ่ะ
พ่อเปิดอันใดพ่อนี่
กูสิเปิดให้สั่งอ่ะ
อ้าวมันเม็ด
หมดซะ
นี่เม็ดอันนี้
เออน้ำมันหมดแล้วติ
น้ำมันเม็ดเอาตี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าตัวเล็ก นี่ มักขนาดพวงมาลัยเลยเนาะ
พ่อเปิดอันใดพ่อ
หืม
พ่อเปิดอันใด
เปิดอันไหนเปิดกุญแจนี่ ลูกจิทับ
พ่อเปิดกระจกนี่
อืมบ่เปิดแล้วลูกบ่สร้างติสร้างอ่ะ <laughs> ความคิดดีติ๊ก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 อ่ะ <laughs> ติ๊ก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 
ไอ แอน
มื้อวานนี้เนาะมื้อวานนี้ครูคิวก็ ไปตัวเมืองสิงห์มื้อวานนี้ไปเมืองสิงห์ ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์เกียมที่จะเฮ็ด เฮือนให้กับน้องแซนูพี่น้องเนาะกับน้อง
พ่อไม่น้ำมัน
ซาเจ น้ำมันหมด
ไปเติมน้ำมัน
เออบ่นึงก็ไปไปเอาไม้มาก่อน
เป็น เป็นตึกหนึ่งไป
โอ้ยเว้าบ่ทันแล้วคันอยู่นำน้องเบนนี่พี่น้องเว้าเว้าเป็นขนาด เว้าเป็นขนาด
ใช้น้ำมันก๊อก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 
ใส่น้ำมันก็ก็
ไป
<laughs> ใส่หลายบ่หมดจักแสน
ฉีดรถ
ซื้อรถ
ฉีดรถดังดินฉีดรถดังรถ
ที่ จะไปเฮ็ดให้เฮือนเอ่อที่จะไปเฮ็ดเฮือนให้กับน้องซาเจแล้วก็น้องแซนูเนาะอยู่ที่เมืองสิงห์หั้นน่ะพี่น้องก็ได้ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะคือคลิปมันลงไปเมื่อวานนี้พี่น้อง ก็
อ้าว
สำหรับเฮือน
พนกกระจา
ล็อกกระแจ
อันใดอ่ะ
บ่ฮู้แหละพ่อก็บ่ฮู้
มันขโมยไป
บ่ฮู้แหละ ความจริงแท้ ครูคิวบ่ได้เป็นคนออกแบบเนาะเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้ชาวบ้านเพิ่นก็คือเป็นพี่เป็นน้องน้องแซนูนี่แหละเป็นคนออกแบบแล้วก็เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดจะเฮ็ดเฮือนทรงของชาวอาคาเลยเนาะครูคิวก็เลยเน้นไปว่าอยากให้ยกพื้นหน่อยนึงแล้วก็
แม่น พ่อ
แบบ
เปิดอันนี้เบิ้งพ่อ
กั้นห้อง อันไหน
พ่อเปิดอันนี้เบิ้ง
เปิดอันไหน
เปิด เปิดอันนี้เบิ้งเป็นกดช้าง
อันใดสั่ง อันนี้นี่
อันนี้อืม
แอร์นี่
อืม
เป็นเป็นเป็นวัดดูสิเปิดให้ยัง
ไม่พอเปิด
อีพ่อก็เป็นวัด
แม่เปิด
<coughs> อีแม่ก็เป็นวัดอาไม้ก็เป็นวัด <laughs> บ่ได้เปิด
แม่เปิด
บูแล้ว
ผู้กองแดดเปิด
เออผู้กองคอยเปิดผู้กองคอยเปิด เนาะก็เป็นน้องก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับมื้อวานนี้ก็มื้อวานนี้กะว่าสินอนเมืองสิงห์อีกอะนะก็พอดีแม่น้องเบนโทรมาว่าน้องเบนบ่สบายหลังจากที่ครูคิวซื้อเครื่องเข้าของเบิดแล้วก็มาเนาะออกจากเมืองสิงห์มาก็ตั้งแต่
บน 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 บน
หนึ่งโมงหนึ่ง หนึ่งโมงตอนเที่ยง
บน บน
มาฮอดบ้านก็
บ น
เกือบห้าโมงเลยพี่น้องเนาะ
บน บ
มาฮอดบ้านก็เกือบห้าโมง
น
ก็มาอยู่นำน้องเบนนี่แหละมาแวะซื้อยาก่อนทวิตหั่นน่ะมาแวะซื้อยา
บน
อ่าคลินิกที่เขาไปหั่นแหละพี่น้องมาแวะซื้อยาไปแล้ว ลืมซื้อแสลงไปเนาะลืมซื้อแสลงไปเพราะน้องเบนเป็นคนดื้อยาได้พี่น้องเนาะแบบ เอายาให้กินแบบต้องได้ใส่แสลงซีดอะนะพี่น้องก็เลยเบิดคืนนั้นบ่ได้กินยาครูคิวก็ใส่น้ำ
บน
ผ้าจุบน้ำเช็ดตัวให้ซื่อๆเนาะ
เพราะ น้ำมันไหม
ตอนตอนน้องร้อนขึ้นหั้นนะ
ใส่น้ำมันโกโก้
ครูคิวก็ใส่วิธีนั้นซื่อๆจนว่า
ใส่น้ำฮาใส่แข็ง
ยื้อเวลามาจนจนฮอดแจ้ง
สีดดสีดดตั้งดินสีดดตั้งดดจบ
ลูกดีแล้วลูกเป็นไข้ดีแล้วเบิ่งมาพอจับหัวบ่เนาะเบิ่งเบิ่ง หัวลูกยังร้อนอยู่เด้ มื้อนึงกินยาก็ดีเนาะ
มันกินอะไรก็ดีนะพอเนอะ
หอมแก้มพอได้หอมแก้มพอได้ อันนี้นะ หอมหน้าผากหอมหอมหน้าผาก อู้เก่งเด้อวะ <laughs> กิ๊ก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 
ใจ
กิ๊ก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 
อืดอย่า
อึดยาอึดยา
อ้าว พอ อันนั้นก็แจ้พอ
อืม อืมอืมอืม ถามราคาเบิ่งสร้างบ่ บ่สร้างถามบ่ซื้อให้ได้ โธ่ เลือกหลายอันกันเอาเลือกหลายๆอันเอา เอานั่นไปเดียว โดย
เลย
<laughs> เท่าไหร่ครับอันนี้เบากระจก
อันนี้เท่าไหร่
อืม
แปดหกสิบแปด
หกสิบแปดอ่ะโอ้โอ้ใหญ่แท้เบนเอาตัวนี้ปะเอาอันเดียวนี่พอเนาะหกสิบแปดพันมักแล้วเบิ้งดูเบิ้งดิมักแล้ว
มัก
มักแล้วขอบใจพอได้
ใจ
เออบนนบพอบ่เอาให้ได้
ขอบใจ
<laughs> หลังหลังจากที่ไปหาในหมอมาเขาห่านเพิ่น
รถพยาบาล
ได้รถพยาบาลมาสั่นขอบใจพอได้
ขอบใจ
พอคิว
พอคิว
หลายๆอ่าโอเคพี่น้องเนาะก็จะได้พาน้องเบนกินข้าวก่อนนะพี่น้องพอดีมาหาในหมอก็น้องเบนก็บ่ได้เป็นหยังไรพี่น้องเนาะอ่าน่าจะเป็นไข้แบบเจ็บคอเจ็บลำคอเนาะอ่าหมอเบิ่งลำคอให้คือแดงแล้วก็ออกตุ่มเลยนะหน่อยนึงเนาะหมอก็ให้ยาต้านเชื้อให้ยาพาราให้ยาอิหยังมานั่นแหละเนาะอ่ากินกินยาก็น่าจะดีส่วนแม่น้องเบนก็บ่ได้เป็นหยังไรแม่น้องเบนก็เจ็บหัวก็น่าจะเนื่องมาจากบ่ได้นอนเบิดคืนเนาะอยู่นำน้องเบนก็ประมาณนี้เนาะก็
ใจ บิวบอ
แต่ละคนก็กินได้กินยาเข้าไปเรียบร้อยแล้วแหละก็หวังว่ามันคือสิดีขึ้นนะพี่น้องเนาะ
บิวบอ
อืม เพิ่นดีใจขนาด
บอบิวบอ
โอเคพี่น้องแล้วพบกับพวกเราได้ไหมใน อี พี ต่อไปพี่น้องเอ้ยสิได้ป้อนเขาเจ้าตัวเล็กกันสิบสองโมงแล้วเนาะป้อนเขาก็สิได้เอายาให้เพิ่นกินก่อนลูกป้อนเขากินเขาแล้วกินยาเนาะเนาะเอาคันบ่กินยาเนี่ยรถรถพยาบาลส่งเขาได้กินบ่
กิน
กินโอเคบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบายได้ไหม
บายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเบิ้งรถนะเบิ้งลองเปิดเบิ้งดูเปิดวีวอเบิ้งดูสร้างมาทางอะว้าวคักบ่
ครับ
มักบ่มักบ่
มัก
เออมักจะนี่เนาะเป็นนี่นี่เสียสุดเลยมาโอ้สุดยอดเลยติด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 หวานหวานไหมแมนเย้อีกอันนี้ไอ้สุดท้าย
ว่าเป็นเป็นที่ตกนี่
<laughs> เด็ดตะโก
อันนี้ยาตันเสีย
เดี๋ยวไปไป
มีเอไปทำงานนะคุณ
อ้าว
แต่ของมารถก็เต็มเครื่องเต็มเนาะ สายสองสองเดียวนะ ไปก็เอาได้ทางดีวันนี้เนาะ
ตกมา โอเคแล้วอ่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เก่งสุดเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่าโทษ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 ตาย
เย้กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ยกโป้เด้
กูตายกูเก่งแท้เก่งว่ากินยานี่นะ
กินน้ำ ผมยังไม่ทันได้เอาแต่ได้ อะไร อ่า
ยาไทยนี่
เสียให้รู้ได้